สวัสดีค่ะ วางแผนเทรดประจำสัปดาห์วันที่ 5-9 มิถุนายนนะคะ โดยแอนนะคะ คู่แรก EUR USD EU เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ค่ะ ใครที่ยังไม่มีออเดอร์นะคะ ก็ยังไม่สมควรเข้าเทรด รอให้ราคามาถึงโซนสีฟ้านะคะ แล้วหาแท่งเทียนกลับตัวเพื่อ sell ลงมานะคะ หรือราคาอาจจะทะลุเบรกขึ้นมานะคะ แล้วรอให้ราคากลับมาทดสอบที่แนวเดิมสีฟ้านี้นะคะ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะคะ GBP USD ค่ะ GU ก็เป็นเทรนขาขึ้นเช่นกันนะคะ Channel Trend Channel นะคะ เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะคะ แล้วก็ EMA 50 ก็ เป็นขาขึ้นนะคะ เรา นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ trend line ด้านล่างหาโอกาสนะคะ เข้า buy นะคะ เพื่อที่จะ ทำกำไรขึ้นมาบริเวณนี้นะคะ UJ นะคะ UJ ก็ ยังวิ่ง sideway นะคะ ยังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ เราควรจะทำยังไงกับการเทรดนี้นะคะ อันนี้กรอบที่เขาวิ่งอยู่นะคะ เราควรที่จะรอ ให้ราคาเบรกมานะคะ แล้วเข้า buy บริเวณนี้นะคะ หรือรอ sell ที่ บริเวณนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเทรดค่ะ AUD USD ค่ะ AU นะคะ AU นี่เป็น ที่วิ่งกราฟราคามาเนี่ยเขาเป็น ขาลงมานะคะ เป็นขาลง เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ถ้าเรายังไม่มีออเดอร์นะคะ ควรรอให้ราคามาถึงบริเวณนี้นะคะ แล้วหาแท่งเทียนกลับตัว เพื่อ buy ขึ้นไปนะคะ ก็จะ มองที่ตรงนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าจะรอให้มา sell บริเวณนี้ก็น่าจะอีกนาน ทองคำเป็นขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นนะคะ ก็ รอหาจังหวะแท่งเทียนลงมาทดสอบบริเวณ trend line ตรงนี้นะคะ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะคะ หรืออาจจะลงมาทดสอบบริเวณนี้แล้วก็ ทำกำไรขึ้นไปนะคะ NZD USD นะคะ ก็ ตอนนี้ราคาก็มาอยู่ กลางกราฟนะคะ ก็ไม่น่าเข้านะคะ ควรที่จะรอให้ราคา ขึ้นมาโซนนี้นะคะ แล้วก็หาแท่งเทียนกลับตัวเพื่อ sell ลงมา หรือรอให้ราคาลงมาบริเวณแนวรับด้านล่างนะคะ แล้วหาแท่งเทียนกลับตัวเพื่อที่จะ buy ขึ้นไป GBP JPY นะคะ GJ นะคะ มองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะค่ะ ก็รอราคาลงมา ราคาค่อนข้างที่จะลงมาทางแนวรับสีฟ้าด้านล่างมากกว่านะคะ ก็ ราคาอาจจะลงมาตรงนี้นะคะ แล้วหาจังหวะบาย ขึ้นไป หรือตอนนี้นะคะ ราคาก็มานัวเนียนัวเนียแถว EMA 50 อาจจะดีดตัวขึ้นเลยตรงนี้นะคะ USD CHF นะคะ คู่นี้เราก็ตามกันมาวิเคราะห์มานะคะ ใครที่ตาม มาก็น่าจะทำกำไรกันแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเบรกสีฟ้าลงมานะคะ เขาก็ขึ้นกลับ มาทดสอบนะคะ แล้วก็ให้เรา sell ลงมานะคะ ทีนี้นะคะ เขายังเป็นเทรน ขา ลงอยู่นะคะ ควรจะทำไงนะคะ ควรที่จะ หาจังหวะ sell นะคะ รอราคากลับมาทดสอบนะคะ บริเวณแนวรับนะคะ นี้นะคะ ราคาจะดีดกลับมาแล้วเราก็ รอ sell บริเวณนี้ลงมานะคะ หรือนะคะ แนวรับ อาจจะดีดขึ้นมาแรงหน่อยถึงแนวรับเดิมนะคะ แล้วก็ sell ลงมานะคะ EUR JPY นะคะ EJ นะคะ EJ ก็ เขาก็ขึ้นมา พอสมควรนะคะ ขึ้นมาพอสมควร นะคะ ตอนนี้ก็มี สามเหลี่ยมให้เห็นนะคะ มีสามเหลี่ยมให้เห็นแล้วก็เขาก็วิ่ง ไซด์เวย์อยู่บริเวณนี้อยู่นะคะ สำหรับ EJ นะคะ ก็ รอดูการเบรกนะคะ ว่าเขาจะเบรก ทิศทางไหนนะคะ ซึ่งการวัดเป้าหมายการเบรกก็คือ ที่ฐานตรงนี้เป็นฐานนะคะ วัดที่ฐานแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นนะคะ สมมติว่าเบรกจุดนี้ นะคะ ก็ ตรงนี้จะเป็นเป้าหมายนะคะ ถ้าเบรกลงด้านล่างนะคะ ก็จากจุดที่เบรกลงมา ก็ลงมา1เท่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายนะคะ แต่เท่าที่ดูนะคะ เขาน่าจะเป็นแบบนี้ นะคะ เพราะว่า เรามองว่าเขาเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ เขาก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะ เบรกขึ้นไปด้านบนนะคะ อันนี้สำหรับ EJ USD CAD นะคะ ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ค่ะ ราคาก็ลงมาทดสอบบริเวณ trend line แล้วก็ EMA 50 นะคะ หาจังหวะเข้า buy นะคะ เพื่อทำกำไรขึ้นไปค่ะ มอง buy นะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ ค่ะสำหรับการวางแผนเทรดของแอนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ ขอให้โชคดีทำกำไรพอร์ตฟ้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ